สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็เลย ก็ต่อครับ เหตุผลที่อยากทำ YouTube เนาะก็ประมาณนี้ครับ พูดถึงเวลาเนาะเราก็ มีเวลานะครับ ในการทำ ออกกำลังกายต่อจากคราวที่แล้วออกกำลังกายมีเวลาชั่วโมงหนึ่งเจียดเวลาจากเล่นเกมนะครับ ก็ ออกสำเร็จภายในเวลา1เดือนเนี่ยน้ำหนักผมหายไป10โลครับ10โลกว่าเนาะ10โลประมาณนี้ครับ เราก็ทำได้ครับ รู้ตัวเองว่าเอาเวลาไปสร้างประโยชน์ดีกว่า ซึ่งหลังจากเมื่อวานนี้ไม่ใช่วันทำงานผมหยุด ผมก็เลยนอนดู YouTube วิเคราะห์อยู่นานจะเอาเวลาไหนไปทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยครับ คิดไปพอฟังเขาอธิบายเกี่ยวกับ เราก็เห็นอนาคต หรือว่าเราเห็นสิ่งที่เราต้องการทำมากขึ้น ดีกว่าเอาเวลาไปทิ้งกับการเล่นเกมครับ ซึ่งการเล่นเกมเนี่ย มันทำเหมือนที่เขาทำได้นะ การ stream เกมตามอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันต้องใช้อะไรที่มันมากมากกว่าสิ่งที่เรา จะทำ YouTube ครับสำหรับผมคิดนะ YouTube เนี่ยเราทำ คนสองคนก็ได้ครับ ถ่ายอะไร ที่เป็นคอนเทนต์ แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จะถ่ายอะไรนะ แค่แนะนำก่อนแล้วกันครับ แนะนำช่อง ครับ เพื่อ ให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจนะครับในการทำ ก็ฝาก ถ้าใคร อยากจะช่วยหรืออยากจะ ติดตามทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ผมจะพยายามพัฒนาตัวเอง เพื่อทำคลิปดีๆ หรือว่าคอนเทนต์ ขำๆ ไม่เครียดเนาะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็เครียดเยอะอยู่แล้ว เรามาทำอะไรที่มันสนุก หรือว่าใครอยากจะถามว่า ถามอะไรหรืออะไรยังไงเงี้ยครับ เกี่ยวกับการทำงานในต่างในที่ผมทำอยู่เนาะก็อาจอะไรแนะนำได้ผมก็จะแนะนำแล้วกันนะครับ ถึงโรงงานแล้ว โอเค เจอกันใหม่ครับผม